หัวขึ้นมา มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่งขึ้น บัดนี้ไปบิณฑบาตกลับมา คนเมื่อหมดครูบาก็เลย คือเมื่อเช้านี่แหละเขาเมื่อหมดเขาฟ้าวไปงานสวดงานศพเนาะ ครูบาก็เลย ล้างบาตรล้างหยังครูบาก็เลยเป็นนอนดิ้นไหมเจ๊ตัง
ค่ะ
เสลือบรับลงแล้วก็บอกอีกไหม
ค่ะ
นี่มาฝันเมื่อคืนวานนี่ที่ครูบาว่าไปงานศพ เงินเงินที่พระเจ้าใส่ปากคนตายนะเงินเดือนสิบ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเขียนเลขหนึ่งใส่ครูบาว่าโอ้เลขนี่ก็บ่เป็นหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งหกศูนย์คือเราบอกก็ดีแล้วครูบาคิด
ค่ะ
แล้วก็ย่างไปอีกพระเจ้าเอานกให้ นกน่ะ ลกขนมันเลยเด้ เขาใส่กระยัง คล้ายๆกับถังนี่ซี่แหละเป็นกระยังบ้านเฮาห้องกระยังเนาะ
ค่ะ
ครูบานับเบิ่งน่ะมีนกหกตัวมีนกเข้าตัวหนึ่งอยู่หั่น
นั่นหกหนึ่ง
ค่ะ
ครูบาเลยว่าโอ้ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ย่างย่างกลับหัวคือเก้าศูนย์ครูบาก็เว้า
ค่ะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
อย่าลืมนะ
ครับ
สุเจ้าก็เขียนลงหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้ว
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขหางเดียวไหม
ค่ะ
ครูบาประกันออกเจตังกันโอ้ครูบาเพียรเอาเลขแต่เด้องวดนี้งวดเมื่อกี้มันลุยแต้มหนึ่ง
ค่ะ ลุยแต้มหนึ่ง เอฟ ซี ก็เสียดายว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
แต่เก้าครูบาเอาเลขนี่ โอ้ยเขาว่าสิมาเมื่อเอิ้นนี่พวกลูกศิษย์ครูบานี่เจ้าถามเขาเบิ่งรถ ประเทศไทยบ้างใดครูบาสิบ่ได้ไปเหยียบเดี๋ยวนี้บ้างใดเข็ดๆขวางๆนะเขา
ครับ
ค่ะ
พาครูบาไปเอาหมดแล้วนี่หลังปีใหม่นี่นี่ปีใหม่แล้วครูบาสิเดินสายแล้วนี่
อื
ครับ
ม
เดินสายคำได้เดินสายแล้วครับไปเอาใส่คือบ่เคยพลาดนะ
ครับ
แล้วครูบาก็บ่ได้ไปสวดไปหยังพร้อมเด้ ขอให้ว่านั่นภูมิดี
ย่างไปเอาในเห็นนี่ได้เลย
บางทีเพิ่นก็มาบอกมัน คือว่างนั่นก็เจ้าไปขอจังซี่เขาเคยเลี้ยงอีหยังซุ่มขอมาแต่เก่าน่ะ
ครับ
เฮาก็เลี้ยงคือเขาน่ะครูบานอนเอาภายในสามสิบนาที หรือเผลอๆบ่ฮอดเพิ่นสิมาบอกเลย
มากระซิบเลยบ่ครับ
เออคือถูกเปี้ยโลดนี่ครูบาเว้าแล้ว ถ้า เอาอ่อนหลังปีใหม่นี่แม่นอยู่นี่เพิ่นบอกครูบาก็จังสิไปหาทางอื่นมาใส่น่ะแหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าครูบาก็เฮ็ดคือ ครูบาน่ะมันเอาเลขอยู่แล้วน่ะแหมมันอยู่ได้นำเลขได้สร้างใช้ก็ได้สร้างนำเลข
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครูบาบ่เคยไปขอผ้าป่าคันถินผู้ใดเด้
ครับ
ค่ะ
เขาสิเฮ็ดมาให้ครูบาก็บ่เอามันยุ่งยากครูบาว่า
ค่ะ
ครูบาก็เอาแต่นำเลขนะ
คันสิได้โชคได้หมานก็คันสิได้เฮ็ดได้สร้างก็คือย้อนเลขเนาะค่ะเนาะ
แม่นครูบาเฮ็ดมาหลายวัดแล้วเด้ภาคเหนือภาคหยังครูบาก็สร้างมาวัดหลายวัดแล้วเด้เมืองวาริชนี่ครูบาก็สร้างมาวัดหนึ่งแล้วเด้
ค่ะ
บ่บ่แม่นครูบาเว้าเด้บ่มีหยังดอกครูบาไปสร้างจนเป็นวัดละ ครูบาก็ได้นำเลขนี่ล่ะ แต่ครูบามั่นใจแต่ว่า คือหลังปีใหม่ไปนี่ ว่าง่ายงวดวันที่สิบหกนี่ครูบาต้องออกหาพร้อมนะ
ครับ
เพราะว่าคำอยู่นี่เพิ่นให้เฮาก็หาแต่มันเลขมันก็มีบนมีล่างแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
สุเจ้ามั่นใจโลดคำมาหาครูบานะครูบาบ่โด่งบ่ดังดอกแต่ว่าครูบาสิออกไปยำๆครูบาบวชมานี่จักเท่าใดปีแล้วนี่จนลืมข่าวแล้ว
ครับ
ลูกศิษย์เคยติดตามครูบานี่บ่แม่นครูบาเว้า
ค่ะ
ถ้าบ่มีว่าคำว่าพลาดนะคำเพิ่นได้ไปเอานะ
ถ้าไปเอาบ่มีคำว่าผ่านเลยบ่ค่ะ
เขาเอาเลยเด้ แม่น คำแต่ว่าครูบาสิไปอยู่งวดหนึ่งสิไปสองบ่อง ครับเพิ่นให้มาคือกันนะ คือโยนใส่โลด
ก็ฟันธงตัวนั้นเลยสิ
ครับ
อืม
บ่ค่ะ
ได้มาสองโตก็อย่าโยนเลยนะ
อืม
เปี้ยเลยบ่จ๊ะครูบา
ถ้าเพิ่นให้คือกันนี่โอ้ย
บ่พลาดแน่นอนนี่เนาะ
ครูบานี่
ถ้าสองภูมิตรงกันนี่บ่ครับ
แม่นถ้าตรงกันนี่คือใส่เลยนะ ออกเพี้ย ครูบาไปมานี่บ่แม่นเว้ามีครูบามาอยู่นี่แหละครูบาบ่ได้ไปไสตาบุญธรรมเลย
ครับ
ไปแต่แถวเฮานี่ ตะกี้เขามามนครูบาไปขอเป็นตัวเชียงใหม่ลำพูนลำปางครูบาไปมาหมดได้เชียงหลอกเชียงรายนะ เขามามนไปขอเลขโดยตรงเลยนี่
อยู่นำป่า นำเขาบ่ครับ
ลางบอกกับเป็นศาลก็จังซี่แหละศาลแบบเขาจะเอาไปถิ่มไว้หลายๆไหม
ครับ
ทางสามเพลงสิเนาะเขาจะเอาศาลบัดนี้มันเฮี้ยนมันฮ้ายสิไหมมัน
ค่ะ
ครับ
หลอกมันหยังสิ
ต้องเอามองเฮียนอย่างเดียวแม่นบ่คะครูบา
ก็เจ้าก็ มาเอาไปไปไป สวดไปสูตรปลดปล่อยเขาน่ะไหมบ่ให้มันฮ้ายมันบ่ให้มันเฮ็ดใส่คนน่ะนะบ่ให้มันหลอกมันคนหยังคนไหม
บ่ให้เฮียนคันสิมาหลอกมาบอกให้มาบอกเลขสามตัวจั่งซี้เนาะ
บางทีครูบาก็ไปสวดจังซี่เขาก็ให้ก็มีนะ
ครับ
ส่วนมากแถวกรุงเทพหลายนี่แถวอ้อมน้อยแถวสมุทรปราการหลายแบบนี้ โอ้ยแฮงเอาง่ายเลขกรุงเทพ
อืม เอาบ่ค่ะ
อดี
ปกติบ่ค่อยมีเด้
โอ้ยครูบา ไปขออยู่กรุงเทพ ไป ตะกี้ไปเรื่อยเลย อันดับหนึ่งแล้วเลขครูบาจะว่าครูบาพยายามสิบ่ออกเลขหลายโตนะ
ครับ
ครูบาสิจึงตามจริงเลขครูบาฝัน ครูบาสิเว้าสู่เจ้าฟังโลด เพิ่นให้มา สิบแปด มาก่อน บัดนี้มีขึ้นมาอีกสามตัวมี สามสี่สาม เลขสามตัวเด้ๆคู่กันมาขึ้นน้ำหลัง
ค่ะ
แต่ครูบาเสี่ยงเลขสามสี่สามเสี่ยงบ่มันบ่ฝัน
บ่เข้า
อืม
ครูบาเลยตัดไป
แต่ว่า อืม อันเลขแปดหนึ่งเนี่ยฝันฝันแต่ได้ไหม ก็บ่ได้เสี่ยงดอกนอนลงครูบาว่าเอ้ามันสิออกตัวใดนี่สองคู่นี่
ฝันต่องวด
ระหว่างเลขสองตัวกับเลขสามตัวนี่ ระหว่างสิบแปดกับ สามสี่สามนี่
ค่ะ
ในมือเดียวกันนั่นละอันพร้อมกันนั่นละ
ค่ะ
บัดนี้เสี่ยงมันฝันเกี่ยวแต่สิบแปดเนี่ยไหม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจตื่นมาวันที่สิบเจ็ดยังบ่ซื้อเด้ อีกคืนหนึ่งก็ยังฝันเกี่ยวเลขสิบสิบแปดตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจให้ตะโนซื้อตื่นเช้ามา
ครับ
บาดนี้ เลขสามสี่สามครูบาตัดไปเลยนะเพราะว่ามันบ่เกี่ยวไหมเท่าซุมื้อนี่ยังบ่ฝันเกี่ยวเลขสามสี่สามอยู่ก็เลยโอ้บ่เป็นมาแล้วว่ะ
ค่ะ
ครับ
จังมาฝันอันนี้ล่ะก่อนสิฝันอันนี้ครูบาสิเว้าให้ฟังเด้ก่อนสิฝันอันนี้ มันมาเข้าตาครูบาอีกเทื่อหนึ่งเด้แต่เข้าในตาครูบาเนี่ยมันขึ้น สี่เก้าศูนย์
อ
มาเลยื
ม
แดงจุครึ่งเลยบ่เถอะเมื่อน่ะครูบาบ่ได้ไปบิณฑบาต สี่เก้าศูนย์เมื่อตาขึ้น เสียงเลขสี่เก้าศูนย์ก็นะว่า นอนหลับตาไปบ่ไปบิณฑบาตมานี่ครูบาว่าครูบาก็เลยเสี่ยง บัดนี้ฝันว่าเขาเจ้าเอากระโตกช่วยเขามา วางลงเขาเจ้าแล้วเอาเข่าเอาเข่าเข่าซุกมันก็นึ่งเข่าแล้วสวบลงปุ๊บเมินตาขึ้นโอ้เลขเก้าศูนย์หกศูนย์ครูบาเลยเว้าจังซี่
ครับ
อืมก็เลยสิสรุปเป็นความฝันพร้อมนี่แหละเนาะค่ะเนาะหนึ่งหกศูนย์
บัดนี้ อยู่มาได้สองสามมื้อเราจะมาบอกวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เรามาบอกเลยว่าเลขมันสิออกหนึ่งหกศูนย์ครูบาก็เลยคิดส่วนเลยโอ้ก็เจ้ามามาเข้าตานี่เก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์กับของเราตัวเดียวกันครูบาเว้านะ
ครับ
หนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเป็นฝันย้ำโค้งสุดท้าย
บัดนี้ล่ะครูบาก็มามาเสี่ยงเท่าซุมื้อนี่บัดนี้ครูบาเว้าจังซี่เด้อครูบาว่ามื้ออื่นครูบาหยุดบิณฑบาตครูบาว่าสิเสี่ยงเอาไฟสุดท้ายคือมื้อแลงเลขหนึ่งหกศูนย์นี่
ค่ะ
ครับ
มื้อมื้ออื่นครูบาบ่ได้ไปบิณฑบาตนี่แหม
ค่ะ
ครูบาก็เข้าใจว่าสุเจ้าสิมามื้ออื่นถ้าแม่นครูบาเสี่ยงเข้าปึ๊บครูบาสิโทรบอกสุเจ้าว่าให้มาแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าครูบายังฝันเกี่ยวตัวนี้
ค่ะ
ครูบาสิย้ำเลยเห็นไหม
ค่ะ
แม่นคักบ่ครูบาทาย
เข้าใจ แม่น
สาธุสาธุสาธ
หลายรอบ
แม่นเพุราะว่ามื้ออื่นครูบาบอกพระเจ้าแล้วว่าผู้ใดอยากได้เลขคือขึ้นไปเอาอยู่เทิงวัด
ครับ ครับ
ครูบาสิเอาจนมื้อสุดท้ายครูบาเคยเอาแบบมื้อสุดท้ายเลยนะไฟสุดท้ายเลยเห็นไหมครูบาบ่บิณฑบาตเด้อครูบาเว้าแต่ว่าเลขนะครูบายังบ่บอกมื้อนี้ครูบาถ้าบอกมื้ออื่นครูบาเว้า
ครับ
ครูบาสินี่ล่ะเอาเลขหนึ่งหกศูนย์นี่ล่ะครูบาสิเสี่ยงเอาแบบคักๆเลยไหมถ้ามื้อแลงนี่เรายังมาย้ำเอาหนึ่งหกศูนย์ครูบาก็เน็กหนึ่งหกศูนย์หรือว่าเราสิมาบอกกับศูนย์หกหนึ่งจังซี่ไหม
ครับ
ครูบาก็สิบอกเลยนะแต่ว่าเลขน่ะยืนอยู่ซ้ำยังยืนอยู่นี่อยู่แล้วไหมว่าง่าย
ยืนอยู่ตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
ๆแม่น แปดหนึ่งแปดศูนย์เพิ่นบอกสิบแปดครูบาให้ซื้อลงคือกันไว้คือแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแม่นเลขตัวนี้มาติดต่องวดครูบาเสี่ยงผ่านมาแล้วไหม
ครับ
มันเหลือแต่เลขสามตัวครูบาว่าสิมื้ออื่นครูบาก็บ่ไปนี่ครูบาสิเอาจนยืนหลักเลยไหม
ครับ
ป๊าบโลดนี่ครูบาคิดว่าสุเจ้าสิมามื้ออื่นก็เลยว่ามื้ออื่นสิบ่ไปบิณฑบาตเพราะว่ามื้ออื่นครูบาสิเสี่ยงยืนหลักคันมันยังยืนอยู่กับบ่ซับบ่หยังยังเรายังบอกอยู่ตัวเก่านี่ก็คือตัวนี้เลยล่ะไป
ครับ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
แม่น แม่น
กันไว้เนาะครับเนาะ
มันก็เป็นเลขหางเดียวหนึ่งอะแหม
ครับ
มันก็มีแค่เลขสิบแม่นบอกกับสิบหกเท่านั้นกับหกศูนย์มันยืนอยู่แล้วแหม
ครับ ครับ
เก้าศูนย์เท่านั้นอันนั้นมันก็เลขสิบแม่นบอกกับสิบเก้าเท่านั้นแหม
ครับ ให้ตัดเอาแบบนี้เนาะครับ
ครูบานี่ โอ้ยครูบานี่ว่าสิมั่นใจขนาดมีงวดนี้แล้วมาบอกเลขเป็นสามตัวนั่นหนึ่งหกศูนย์เราเว้าเท่านี้ละบ่ได้เว้าหลายเป็นเลขใหญ่แล้วว่า
ครับ
เราบอกว่าเป็นเลขใหญ่เด้อว่าซั่นว่าว่าจังซี่แหมอืมว่าเลขสามตัวเท่านั้นแล้วครูบา
ครับ
โอ้ยฝันคักเด้อคำครูบาได้ฝันของครูบามันเอาเลขอยู่แล้วครูบานี่สิว่ายังไงครูบาบ่อธิษฐานเอาหยังนะแบบเป็นของเก่าโบราณครูบาว่าเอามามันก็บ่ได้ขายได้คำได้ขายหรอกว่าเลขเราเลขไรเขาสิมาขาหมดแล้วครูบาว่าเอาเลขนี่เนี่ยเขาเจ้าบ่ขายนะครูบาเว้าเลยดิ
ครับ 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 <chuckles> อาเลขก็เป็นเป็นท่านเนาะครูบาเนาะ
แม่น แต่ว่าหลังปีใหม่แล้วนี่ครูบาสิออกเดินสายแล้วบัดนี้เขาเจ้าสิหาไว้ ว่าได้เขตๆขวางๆเขาเจ้าก็เอาครูบาไปครูบาเอานี่ภายบ่ให้เกินหนึ่งชั่วโมงไปอย่างเฮิงสุดอย่างเขานานมาดินี่
ครับ
ถ้าเป็นเจ้า
เพิ่นจะมาบอกเลยบ่ครูบา
เออเขาก็มาบอก
อืมมาซิมใส่หูเลย
นอนลงปุ๊บนี่ภาวนาไปนี่เขาก็มาบอกเลยละบอกคือเราบอกนี่แหละบอกเป็นโตคือกันนี่แหละ
ครับ
เขาก็สิมาบอกเลย เขาสิถามก่อนโอ้ครูบามาอย่างนอ โอ้ครูบามาขอโซ่ขอลาภขอเลขขอหวยนี่สุเจ้าฮู้จักบ่เขาฮู้จักเขาก็บอกเลยแหละ
ครับ
โอ้มันสิออกตัวนั้นตัวนี้เด้อเขาคำแบบหลายๆคนโศกันน่ะผู้นั้นก็ว่าสิออกตัวนั้นผู้นี้สิออกตัวนี้นั่น ตัวนั้นอย่าไปจับหลักเอาตัวนั้น
ครับ
ต้องจับเอาผู้ผู้ใหญ่คือ คือต้องหาผู้ใหญ่กว่าหมู่ไหมเขาต้องถามเขาว่าเอาไส
ผู้ใหญ่กว่าหมู่
ผู้นำสุเจ้าอยู่ไสผู้ใดอันนั้นกว่าอุปโสกว่าหมู่อยู่นี่เป็นผู้เฒ่าผู้โสกว่าหมู่เขาผู้นั้นมาบอกคือเอาเลขผู้นั้นเลย
ครับ
แต่ส่วนมากนี่เขามาห่ม หลายๆนี่มีผู้เดียวเท่านั้นแหละบอก คือถือเลยนะ
ครับ
แม่นเจ้ามากไปนี่โอ้ยครูบาพาไปทางพันนา เขต ภาคอีสานนี่มีพันนานิคม เขตเขตจังหวัดสกลกาฬสินธุ์อุดรนี่สามจังหวัดนี่ นาเกนครพนมนี่สามสี่จังหวัดนี่
ครับ
ภูมิแน่นอน อำเภอนาเกดงหลวงดงหลวงมันนี่ครูบาไปมาหมดเลยล่ะ
เป็นธรรมบ่ครูบา
เป็นตามก็มี ว่างไหนที่มันสิได้เลขนั่นมันหามีดอกไทบ้านกับเจ้าสิเว้านะ
อ๋อ
ว่านั่นเขตเอาครูบาไปไปเบิ่งในหน้าว่างนั่นคือเขตคือให้เถอะ
ครับ
เพิ่นก็เคยให้เลขถูกอย่างนั้นสิเขาก็พาไป บ่แม่นได้เว้าแต่สามสิบปีขึ้นหลังเฮาต้องถามเขานะ
ครับ
ปัจจุบันนี่เป็นจังไดปัจจุบันนี้ยังคือเก่าล่ะ ไปโลดได้เปี้ย
แม่น ครับ
บ่แม่นครูบาเว้าเด้ ห้วยครูบานี่ เว้าซื่อๆไปเป็นหยังครูบาคือบ่ได้อยู่วัดอยู่วาครูบาก็อยู่แต่น้ำถ้ำน้ำบง อยู่น้ำวัดน้ำวามันวุ่นวาย
ครับ
ครูบาเลยไปอยู่น้ำป่าได้เลขดีอยู่สูงปานใดเขาก็นำไปหา
ครับ
บ่แม่นครูบาเว้า นี่ออกพรรษานี่ครูบาสิไอ้ หลังสงหลังปีใหม่ครูบาสิไปทาง วังทางสามหมอนี่ เตรียมไปนำครูบาโลด
ครับ ถ้ามีโอกาสผมจะไปนำนะครูบา
ไปนี่บ่ได้เหิงครูบาบอกเลยแต่เฮาต้องใช้รอเวลาให้มันค่ำมันต้องเอายามค่ำไหม
ครับ ครับ
เลขนี่เพิ่นสิให้นี่มันมีอยู่สองจังหวะเท่านั้นที่ที่ภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้เฮา มันมีช่วง ทุ่มหกโมงครึ่ง ไปฮอดสามทุ่ม
ครับ
ถ้าจากสามทุ่มไปฝันบ่เป็นท่าแล้วนะบ่แม่นแล้ว บัดนี้กับช่วง
อ๋อ
ตีหนึ่งไปฮอดตีห้าที่เพิ่นสิให้เลขเฮาตีสี่ตีห้า
ครับ
คือคำเพิ่นฝันคำคนเฮาฝันตัวนั้นคือได้เลขทันทีเลย แต่ส่วนมากครูบาสิไปทันไปให้ก่อนหกโมง เพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
ก่อนมืด ครับ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วปุ๊บนี่เขาเพิ่นสิมานี่มันสิมีมันสิเกิดขึ้นในตัวครูบาเอง
ครับ
ร่วมลงปุ๊บนี่ได้เลขคือลูกขึ้นรถนะ ครูบาโอ้ยเอาเลขมาธรรมดาบ่ได้น้อยเด้พวกลูกศิษย์ลูกหาครูบานี่ครูบาหนีมาอยู่นี่เขาบ่จักเพราะว่าครูบาวางโทรศัพท์หมดนั่นแหละ
ครับ
อันเก่าๆครูบาเอาถิ่มลงทางกระจายเขาติดต่อบ่ได้เขาเห็นสุเจ้าออกจังซี่แล้วนี่นะ
เพิ่นจำเสียงได้บ่ครับเพิ่นก็เลยตามมา
แม่นเขา เสียงแบบนี้บ่คือไผเขาว่าโลด
ครับ
<coughs> บ่แม่นครูบาเว้าเด้เมื่อวานนี่คนเมื่อก่อนนี่แม่ทางนิคมเพิ่นโทรมาเขาก็ว่าเลขสิบแปด